สวัสดีครับออฟปลูกไปเรื่อยครับ แต่วันนี้รื้อได้ซ่อมไม่ได้ นะครับพัดลมฮิตาชินะครับ ส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาเมื่อใช้ไปสัก สองสาม ปีนะครับ เวลาเปิดปุ๊บก็จะหมุนเบาลง นะครับ ถ้าเป็นอาการนี้ซ่อมไม่ยากครับ ก็ถอดน็อตตรงนี้นะครับ เนี่ยครับ ดึงออก แล้วก็ งัดทางท้าย ไข ด้านหลังนะครับ เนี่ยครับ ถอดน็อตแค่สองตัวดึงออกมา เนี่ยครับ ตัวนี้ครับคือตัวที่ทำให้พัดลมไม่หมุน คือหมุนแต่หมุนแบบช้าๆทุกสปีดเลยนะครับ ลูกค้าอย่าเพิ่งทิ้งนะ เอา ไมโครตัวนี้ครับ ส่วนใหญ่แล้วเขาจะอยู่ที่ หนึ่งจุดแปด ไมโคร ลูกค้าไปซื้อ สองจุดศูนย์ ไมโคร มาใส่นะครับ ก็จะแก้ปัญหาตัวนี้ได้ ก็วิธีง่ายๆครับ แต่วันนี้ผมยังไม่มี ตัวเขาเรียกว่าแคปนะครับ เขาเรียกว่าตัวช่วยสตาร์ท แล้วก็รัน นะครับ ตัวนี้ผมยังไม่มี ก็จะถอดไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ ไปหาตามร้านที่เขาขายเครื่อง เอ่อ ไฟฟ้าหรืออิเล็กทรอนิกส์ นะครับ ตัดเลย ปกติแล้วมาจากเครื่องเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่ง จุดแปด ไมโครนะครับ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ หมายถึง อ่า สามารถที่จะมีไมโครขึ้น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ หนึ่งจุดแปด ได้ ก็เราไปถ้าไม่มี หนึ่งจุดแปด ก็ซื้อ สองจุดศูนย์ ไมโคร คือ สอง ไมโครนี้เองนะครับ ค่ากระแสก็คือ สี่ร้อย โวลต์นะครับ เอ ซี อ่า อย่างอื่นก็ไม่มีอะไรครับ เปลี่ยนแค่ตัวนี้นับรองการันตีครับว่าใช้พัดลมได้เลย เพราะว่าเมื่อกี้เพิ่งเปลี่ยนไปตัวหนึ่ง ไม่ได้ถ่ายคลิปครับ ก็อยากให้เพื่อนๆลองไปดูครับ หมุนแรงแน่นอน
ครับพอดีหาแคปเก่าได้ครับ ก็เลยเอามาใส่ครับ ก็เนี่ยครับที่บอก สองไมโครนะครับ ตัวนี้จะสามร้อยห้าสิบ ก็เป็น ใช้ได้ครับ ห้าสิบโวลต์ เดี๋ยวเราจะมาเปิด อ่า เบอร์หนึ่งนะครับ เห็นไหมครับ ใช้ได้เลย อันนี้นะครับ เบอร์สอง ลมแรงขึ้น นะครับ อันนี้เบอร์สามครับ เนี่ยฮะ ก็ เพื่อนๆคนไหนนะครับที่พัดลมหมุนนะครับแต่ช้าทุก speed เลยนะครับเปลี่ยน cap ตัวที่ผมถ่ายให้เบื้องต้น รับรองใช้งานได้อยู่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ